สำหรับคนไข้ทุกคนนะคะ หมอมีโปรโมชั่นพิเศษฉลอง De Beau Clinic ครบรอบ 11 ปีนะคะ อยากจะให้ทุกเคสกลับไปแล้วแฮปปี้ อย่าลืมติดตามชมค่ะ โอ้ยร้อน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 เงิน ร้อนเงิน
เจ็บไปทั้งหัวใจ ทำไม ยังทน
หน้าร้อนมาถึงแล้ว คนไข้ที่น่ารักมาหรือยัง บอกเลยวันนี้ต่อให้อากาศร้อนแค่ไหนก็อารมณ์ดี เพราะว่า De Beau Clinic เดินทางมาถึงปีที่ 11 แล้ว 11 ปีที่ผ่านมาเราทำอะไรกันมาบ้าง พร้อมทั้งโปรโมชั่นดีๆที่ท้ายคลิป อย่าลืมติดตามชมค่ะ จริงๆอ่ะหมอเรียนจบมาประมาณ 20 ปีละ เสร็จแล้วก็ไปต่อด้านผิวหนังที่บอสตันที่อเมริกา แล้วก็กลับมาเป็นแพทย์ผิวหนังที่ศูนย์ผิวหนังและความงามโรงพยาบาลกรุงเทพพัทยาอยู่ที่นั่นได้มาประมาณ 4-5 ปี ก็มาเปิดคลินิกของตัวเอง แต่ปัจจุบันก็ยังอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่ เสร็จสรรพก็อยู่ใน field ผิวหนังแล้วก็ความงามเนี่ยประมาณ 15-16 ปีแล้ว 11 ปีที่แล้วเราเปิดที่สี่แยกห้วยขวางติดศาลพระพิฆเนศค่ะ เป็นศูนย์เลเซอร์ผิวหนัง มีเลเซอร์ทุกชนิดเลย ไม่ว่าจะเป็นเลเซอร์ฝ้ากระรักษาหลุมสิวแผลเป็นมีโบท็อกซ์ด้วยมีฟิลเลอร์ด้วยอยู่ 6 ปีแล้วหมดสัญญา เราก็เลยหาที่ใหม่ ก็เลยย้ายมาที่นี่ ถนนเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราฝั่งตรงข้ามเซ็นทรัลอีสต์วิลล์ที่อยู่ข้างๆชิครีพับลิกที่จอดรถสะดวกสบาย การเดินทางก็ติดทางด่วนใกล้ห้างสรรพสินค้าหลาย ๆ ที่ด้วย รางวัลพวกนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรางวัลที่เราได้มาจากการใช้ผลิตภัณฑ์ฟิลเลอร์ก็คือเป็นคลินิกที่มียอดใช้ฟิลเลอร์ที่สูงสุดในอันดับต้น ๆ ของประเทศ ก็ได้เรื่อยมาตั้งแต่ปี 2015 จนถึงปัจจุบัน 6 ปีแรกจะไม่มีพวกโซเชียลมีเดีย คนไข้ที่เข้ามาเนี่ยก็จะเป็นคนไข้ walk in ทีนี้พอ 5 ปีหลังเนี่ยค่ะโซเชียลมีเดียก็เข้ามามีบทบาทเยอะ ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ทาง IG ทางอะไร คนไข้ก็จะเริ่มนัดเวลามา ซึ่งอันเนี้ยก็ถือว่าดีสำหรับคนไข้นะ คือคนไข้ไม่ต้องมานั่งรอออออึดอัด โดยเฉพาะในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้มันดีมากเลย service มีอะไรบ้าง บางคนก็เข้าใจว่า เฮ้ยหมอโบฉีดแต่ฟิลเลอร์ใต้ตา แต่จริงๆแล้วไม่เลย ที่ De Beau Clinic เนี่ยเรามี service ที่ครบวงจร ไม่ว่าจะเป็นโบท็อกซ์ฟิลเลอร์ฟิลเลอร์ก็ไม่ใช่เฉพาะใต้ตาฟิลเลอร์ทั่วทั้งหน้าเลยทุกบริเวณ เลเซอร์ทุกชนิดฝ้ากระจุดด่างดำ รักษาหลุมสิว รักษาแผลเป็น ยกกระชับใบหน้า Ulthera ก็มีหมด11 ปีที่ผ่านมาเนี่ยจริงๆ เรียกว่าเป็นความภาคภูมิใจมากกว่าที่คนไข้หลาย ๆ ท่านเนี่ยอยู่กับเราตั้งแต่วันแรกที่เราเปิดร้านจนกระทั่งถึงวันนี้ก็ยังแวะเวียนกลับมาหา บางคนก็แนะนำเพื่อนมาด้วย พาแฟนมาทำพาพี่พาน้อง หรือว่าพาคุณแม่มาทำสวยด้วยก็ขอบคุณที่ไว้วางใจ De Beau Clinic ให้หมอโบช่วยดูแล บางเคสก็ทำจนแบบว่าขอเป็นญาติคุณหมอเลยได้ไหม จากเป็นคนไข้เนี่ยบางคนก็ปัจจุบันก็กลายเป็นเพื่อนกันไปแล้ว ที่ De Beau Clinic อะค่ะมีหลาย ๆ คนถามว่าเอ้ยทำไมรับแค่วันหนึ่ง5-6 เคส หมอค่อนข้างที่จะให้เวลากับคนไข้ค่อนข้างเยอะทำหัตถการทุกอย่างคนเดียว ไม่ว่าจะเป็นฉีดสิวหรือกดสิวหมอก็ทำเอง ไม่อยากรีบร้อน อยากจะให้ทุกเคสกลับไปแล้วแฮปปี้มีความสวยติดไปบนหน้าสำหรับคนไข้ทุกคนนะคะ ทั้งแฟนเพจ De Beau Clinic นะคะ ที่ติดตามรายการติดหมอ หมอมีโปรโมชั่นพิเศษฉลอง De Beau Clinic ครบรอบ 11 ปีนะคะ แจกส่วนลดให้ทัก inbox ใส่โค้ดโปรโมชั่นตามด้านล่างนี้เข้ามาได้เลยค่ะ